ค่ะ พันแล้ว
อืมต้องขึ้นไปอีก
พันแล้วเคาะใจ มาถามถึงอาจารย์ท็อปอีกแล้วค่ะคนเนี้ย
รอสองทุ่มครึ่งค่อยว่ากันใหม่รอสองทุ่ม
อาจารย์ท็อปบอกว่ารอสองทุ่มค่อยว่ากันใหม่นะคะ
อืม
สำหรับอาจารย์ท็อปนะคะ ถ้าเข้ามาไลฟ์สดของอาจารย์โอ้นะคะ ถามถึงอาจารย์ท็อปได้นะคะ แต่อย่าขอให้อาจารย์ท็อปเดินมาตรงนี้นะคะ เพราะไม่ว่างนะคะ
ต้องทำงาน มีงานอยู่เยอะ
มีงานเยอะนะคะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่าง
ไม่อยากรบกวนอาจารย์ท็อปนะคะ แค่อาจารย์ท็อปมากด เขาอยู่ตรงนู้นค่ะ เขาอยู่ตรงนู้น เดินมาตรงนี้ไม่ได้นะคะ
งาน ทำงานอยู่หลายอย่าง
ทำงานอยู่หลายอย่างค่ะ
ยังไม่เสร็จสักอย่าง
ทำงานออนไลน์นะคะ บางทีเดินไปเดินมาไม่สะดวกนะคะ
ต้องดันขึ้นก่อน จัดของขวัญ
อย่ามาจับหนูนะ
ไปเรื่อยๆ เราเล่าเรื่องนี่เรื่องไอ้นี่
เรื่องอะไรดีล่ะ
เรื่องการดูดวงดูดวงแม่นเพราะอะไร
ดูดวงแม่นเพราะอ่านหนังสือค่ะ
อืม
และกล้าทำนายนะคะ
อืม ความหมายไพ่
การจะดูดวงให้แม่นเนี่ยต้องเป๊ะเรื่องวิชาการเรื่องความหมายหน้าไพ่ก่อนนะคะ
อืม
ตอนอาจารย์สอนน่ะอาจารย์หมายถึงว่าตอนอาจารย์เรียนหนังสือเรียนเรียนไพ่ยิปซีเนี่ยค่ะ อาจารย์ที่สอนน่ะ คนแรกเลยคืออาจารย์ธนกรสิงห์เกษมนะคะ อาจารย์สอนว่า อ่ะลองหยิบมาไพ่มาหนึ่งใบ เอาไพ่ไหนดี ได้แต่ไพ่สวินทั้งนั้นเลย นี่นะคะ